ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວແຂກອີກແລ້ວ. ບ່າວແຂກຊິນຳສະເໜີມື້ນີ້ ຄືນ້ອງແຄນເອົານ້ອງ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນຳກັນ. ເຮັດຫຍັງແຄນ? ນ້ອງແຄນ
ເອົານ້ອງ
ເອົານ້ອງ. ຜູ້ນ້ອງກໍຫໍ່ຫົວຄັກແນ່ຍາມເຊົ້າເນາະ ມັນໜາວ. ນ້ອງຄູນທະວີ ອຸ້ຍ <laughs> ເຮັດຫຍັງລູກ? ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂຕນະອອກມາເອົານ້ອງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ບໍ່.
ຕື່ນນອນມາແລ້ວເຮັດຫຍັງເອົານ້ອງນີ້? ແມ່ໄປຕະຫຼາດຢູ່ມື້ນີ້ວັນທິດ.
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ກໍຢູ່.
ແລ້ວເຮັດຫຍັງຊະ? ເພິ່ນເຮັດກິນບໍ່? ເຮັດກິນຫຍັງກໍ? ປີ້ງໄກ່ ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງໄກ່. ຄວັນຕວດໆ. ເຮັດຫຍັງ ຊັກຜ້າບໍ່? ຮະ? ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງນະກວ່າ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ແມ່ນ້ອງແຄນເນາະ. ອ້າວ ໄອ້ຄິວ ຄູນທະວີ ທຳອະໄລ? ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະຫວັດດີຄັບຄຸນພໍ່.
ເອີ ດຽວຊິໄປເປີດຢູ່ດອກໜ້າບ້ານ ປະຕູບ້ານ. ທຳອະໄລຄັບ? ກິນຂ້າວຫຼືຍັງ? ປ້ອນເຂົ້ານ້ອງລະບໍ່?
ບໍ່ ປ້ອນບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ ເວົ້າພື້ນວ່າແມ່ນະປ້ອນເຂົ້າລະບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່? ກິນເພນບໍ່ຈັ່ງປ້ອນດຽວນີ້ນະ? ກີ້ຄືວ່າອັນ ສວຍສ່ຳຜູ້ໃຫຍ່ກິນແລ້ວລະປ້ອນ.
ຈິວ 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 ຈິວ.
ແພງຢູ່ນ້ອງນະ?
ແພງ.
ມີໃຜມາໜ້າບ້ານ? ໄປຫຍັງ? ອີຫຍັງອັນນີ້ ແມ່ນ້ອງແຄນສັ່ງ ແມ່ນ້ອງແຄນສັ່ງ.
เพิ่นสั่งของนำเนาะ เพิ่นเอาของมาส่ง อีหยังอันนี้นะ โอ้ แนวถูเฮือน อันเท่าไหร่นี่นะ
350 จ่ายมัน
350 เอามาแล้วสิดูถูอยู่บ่บัด
เดือนหนึ่งถูเทื่อหนึ่ง
350 เบิ่งเงินกันเด้อ แม่ค้าน้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ เฮ็ดเป็นแล้วบ่บัดนี้
เป็นแล้วบัดนี้ โอ้ย จะแม่นว่าเซยเนาะ บัดสิถูแล้วแม่นล็อกไว้เนาะ
เบิ่งแน่นี่ ลองทางหนึ่ง
สบายดีเนี่ย กว่าแม่ค้าน้อย แม่ค้าน้อยสบายดีเนี่ย
ค้าน้อยบ่ต้องช่วยคนหน้า
แม่ค้าน้อยบ้าน คนในบ้านคึมนี่แหละเนาะ
แม่ แม่ลองบ่
บ่มีบ่
โอ้ มื้อนี้นะออกเครื่องถูบ้านใหม่เด้อพี่น้อง
แต่เก่าบ่มีบ่
แม่น้องแคนออกใหม่เลย 350
เอาเงินให้มัน
คิว
เอาไป
350 จ้า อีหยังอันนี้นะ แนวม้วนผมมันปะ
เอาไฟใหม่ปิ้งไก่เลย เอาเงินให้มันละ โอ้ย
เพิ่นกลับแล้ว เพิ่นมาส่ง
โอ้ย ปิ้งไก่อะไรนี่นะ
ไม่รีบมานี่
โอ้ โทรศัพท์มา วันนี้ก็บ่แม่นก็ลองเลี้ยงไข่ตี้
เจ็บ นี่บ่ถ่ายหัวหลอนนี่
ไอ้คิว
ที่มานั่งเตียงใช่ไหมครับ
น่ะ แม่ไอ้คิวเอ้ย เอาแม่ร้อย กูแค่ดูนี่นี่บ่ เออ เอาช่องอันนี้ เอา
คุณทวีก็มีหมู่มาเล่นนำเนาะ
น่ะ
ลูกสาวหนึ่ง น้องเมลี่ อันนี้ก็คุณทวีจ้า
น่ะ น้องเมลี่
เอาเมลี่ กินนมประจำบ่เมลี่ มานอนที่บ่เมื่อคืน
เออ มานอนที่
อันนี้ก็แม่เฒ่าลาเนาะ คนบ้านคึมพี่น้อง เฮือนใกล้กันเลยกับบ่าวแขก อันนี้ก็หลานสาวเพิ่นพาหลานสาวมาเล่น
ทางดูไอ้ที่
สบายดี
สบายดี บายบายนะแม่ บายบายด้วยนะ
จ้า
บายบาย ไอ้ยกมือขึ้น
เพิ่นก็อยู่บ้านตะบมพุ้นเนาะ ให้เพิ่นมานอนบ้านแม่ใหญ่
อุ้ย
ไอ้คิวก็สบายดี บายบาย
น่ะ ไอ้คิว ไอ้แคน ไอ้คูณ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีครับ
คนนั้นเลี้ยวไปทางอื่น
น้องไผนี่นะ
น้องไอแคน น้องไอแคน
หมวกกับบ่หามาใส่เนาะ ใส่หมวกกันลูก
น้องไอแคนไอคิวโอ้ย
หมวกเด้
เห็นบ่แคน เห็น
เห็น
น่ะใช้ ไอแคนแคนไทยนั่นเบิ่งแน่น่ะ
เฮ้ย
เออ นี่เออนี่นี่
มาแล้ว
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วไอคิวมาแล้ว
คุณทวีสิใส่หมวกแล้วบาดนี้
คุณ
ก้มหัวน่ะอย่าแห้งนะ
แน่น่ะ
บ่ให้แห้งบ่
น้องไอแคน
เออ
ตัวเอ้ย
น่ารักมาก
หาหัวดีเลย หาหัวดีเลย
เออ
น้องอยู่ประจำอันนี้นะ
เมลี่กินข้าวอยู่บ่
กิน
กินแต่นมนี่
กินแล้วเนาะ
อืม
มันเย็นหมดละ
หาคุณกิน
ไปถ่ายประเทศกินผมไป
ใช่ยังบ่ได้ทูแถวอีกคน
จะจี้มันพริกอ่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เลยเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่
ถ้าเป็นยามมื้อเช้านะเพิ่นสิมักนอนเลิงอยู่ในที่นอนบ่มักเข้าอู่ ถ้าอยากนอนเพิ่นแล้วจังเข้าอู่ นอนเล่นนะเพิ่นสิมักนอนแนวนี้น้องคุณทวี สวัสดีครับ อืม อืม สบายดี สวัสดีคุณพ่อ อืม ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ็ดแจ่วมะกอกเด้อตา ฮะ
เฮ็ดแจ่วมะกอกนะ
ตำแจ่วมะกอกกินกับปิ้งไก่ ไก่บ้านพี่เนาะ ไก่ก็เป็นไก่บ่าวแขกเองอยู่นา เอามาจับมากิน มาคั่วกินเนาะ
น้องพริกไปทางนั้นเลยลูก
เดี๋ยวสิตำแจ่วมะกอก หมากแงก กินกับปิ้งไก่ ย่างไก่ นั่นเอง อาหารเช้า วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ แนวกินมีแค่นี้บ่
เออ มีแค่นี้ ไปตลาด
ฮะ ตำบักหุ่ง ได้ ได้ เดี๋ยวสิตำบักหุ่ง
ปากรับใช้ดีสุดๆ ตอนนี้ในห้องกำลัง
แจ่วกินกับตำบักหุ่ง
และเห็นว่าไอ้เปียกการเรียนนั้นตกต่ำ กำลังจะสอบตก เขาจึงเขียนกระดาษคำตอบและโยนให้ไอ้เปียกไว้ลอก เพราะถ้าใครสอบไม่ผ่านก็ต้องซ้ำชั้นทั้งหมดครับ นั่นจึงทำให้ไอ้เปียกสอบผ่านและชอบใจ ขอบใจพระเอกเป็นอย่างมาก ไอ้บึกที่เห็นเหตุการณ์จึงเรียกให้พระเอกออกไปคุยกันด้านนอก เรียกไปคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง นี่จึงทำให้พระเอกคิดว่าพระเอกเป็นพวกไอ้บึกไปแล้ว ไอ้บึกขอให้พระเอกช่วยส่งกระดาษคำตอบเวลาสอบให้หน่อย เพราะอยากเรียนจบ อยาก
ถ้าเบิ่งตอนตำพี่นะ
พ่ออย่าถือสา
เดี๋ยวบ่าวแขกลงมือเองเลย
ยุ่งกับพระเอกอีก เพราะเห็นว่าพระเอกนั้น
ถ้าเบิ่งตอนตำพี่น้อง ตัดไปตอนตำเด้อ
มาเบิ่งน้องมนต์แคนสิตำ ตำส้มตำเนาะ กินกับปิ้งไก่ตอนเช้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ ใส่บักพริกหลายแท้นี่ กินได้บ่นี่ มักเผ็ดบ่
ส่งลูกนั้น
เงยหน้าขึ้นมาแน่ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ยั่วๆ
อย่าชอบเลยลูก
ใส่เม็ดพริกหลายแท้
ส่งลูกเลยครับ ตั้งไว้แค่นี้
อ้าว สิใส่หยังแน่บัดนี้ เริ่มเลยขั้นตอน
น้ำตาล
น้ำตาลบ่ เอาลงไป
พอมันก็ลูก
โอ้ หยุด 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 เบิ่งสิไปเอาบ่วงมาให้นะ
พอดีเลยนี่นะ ตำบักหุ่งบ่เป็นกันมาตำเนาะ
ตำโลดแซ่บ
พ่อจะกินฝีมือลูกเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วใส่หยังบัดนี้ ปลาร้า
แป้งนัวเด้
แป้งนัว
ชูรสก็ใส่ไปเลย
ใส่หลายเลยเด้อ ฟองพามน่ะ
ไวๆ
โย่
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
ไม่เอานะ ผมร่วงหมดแล้ว
ไม่ไหวนะ อยู่หันมึงลุย
อ้าว ใส่ไปเลยแป้งนัว
เอาลงลูก ชมมันนะ
แล้วบาดนี้ ปลาร้า ปลาร้าใส่
ปลาร้าใส่
ชม
แซ่บไหมเด้อนี่ ปลาร้าแซ่บไหม
อย่าสั่นแฮง เออ
น้องมนต์แคนสิเฮ็ดให้กินแล้วมื้อนี้
ນີ້ ໃສ່ສ່ຳໃດ?
ເອີ ພ້ອມໃສ່ຈອງແລ້ວ.
ຈອງໜຶ່ງບໍ?
ເອີ.
ເອົາທີ່ສະບາຍໃຈໂລດ.
ພໍ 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 ມັນ
ຊີມເບິ່ງກ່ອນເນາະ ຊີມເບິ່ງກ່ອນ.
ເອົາສົ້ມລົງ ບາດນີ້ສົ້ມແລ້ວລົງ.
ຜ່ານສົ້ມບາດນີ້.
ນີ້.
ເອີ ໃສ່ຄູ່ສົ້ມໂລດ ອັນສົ້ມມະຂາມ. ເອົາໝາກນາວປາດລົງ.
ອັດແນ່ ປາແດກລົງທຸກກ່ອນ.
ໝາກນາວປາດລົງ ໃສ່ໜ້ອຍໃສ່ຫຼາຍກໍໃສ່ໄປໂລດ. ປາດໃສ່ປາກຄົກນັ້ນ.
ພໍແລ້ວ ໃສ່ແນວລະໜ້ອຍ. ອັດແນ່ປາແດກ.
ແລ້ວບາດນີ້ໃສ່ລະໝາກເລັ່ນ ໝາກເລັ່ນໃສ່ເບິດສອງໜ່ວຍລູກໂລດ.
ຊອຍເນາະ.
ຊອຍ.
ບໍ່ຊອຍຊິເທົ່າໃດ?
ຫຍັບ.
ເອົາ ມັນເອົາມືເດີ ມັນເອົາມືເດີ.
ໄວໆ
ໄວໆ.
ຕ້ອງມີລີລາ ຊິໄວຫຍັງກະດອກ. ຊອຍ ຊອຍສາກໆ ລູກ.
ອ້າວ ຊອຍໃສ່ອີກລູກໜຶ່ງ.
ເອົາຕອນໃຫຍ່ໆ.
ພໍ່ຄ້ານ້ອຍເຮັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍົວໆ. ແຊບຫຼືບໍ່ແຊບກໍມາຖ້າຕິດຕາມຊົມຕອນກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໝາກກອກ
ໃສ່ໝາກເງກ.
ປາດແຕ່ນັ້ນໝາກກອກ ປາດແຕ່ກາບນັ້ນໃສ່.
ໃສ່ຄູ່ສົມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງແຊບ ສົ້ມຕຳ. ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຕຳຂະຫຼົ່ນຊະກ່ອນບາດນີ້. ເອີ ເອົາໝາກຫຸ່ງລົງບາດນີ້ ລະກໍລົງ ເອົາເລີຍ. ໃສ່ເບິດນັ້ນລະ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ກິນຍາມມື້ເຊົ້າເນາະ ເຮັດແຈ່ວກັບປີ້ງໄກ່ ກິນກະບໍ່ມີຜັກມີຫຍ້າດອກພີ່ນ້ອງ ກິນແບບເຮັດແຈ່ວຂອງອັນປີ້ງໄກ່ເນາະ. ເອົາໄວໆ ຕຳ.
ມັນບໍ່ເຄີຍຈັບຈອກ.
ອ້າວ ເຮັດແນວໃດບາດນີ້? <laughs> ອອກນອກຄົກເລີຍບາດນີ້ ສ້າງມາກໍໄດ້.
ຂະຫຼົ່ນເອົາ.
ບໍ່ ຕຳ ຕຳ ຕຳ.
ມັນບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍນັ້ນນະ.
ເອົາຫົວຈອງມາຕຳຢູ່ແລ້ວ ຕ້ອງຊົ່ວຊະຕາ.
ເງີຍມາແນ່ໜ້ານະ. ວິ <laughs> ແລ້ວບໍ່ບາດນີ້?
ໂອ້ຍ ລົງໄປເດີ
ຕັກເລີຍ.
ເອົາ ຈະໄມ່ເຊື່ອວ່າໃຊ່.
ມາ ມາ ຕັກ ຕັກ.
ມາກິນເຂົ້າເລີຍ.
ກິນເຂົ້າໄໝລິ?
ມາແຕ່ໃສ?
ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ຈ້ຳເຮັດຫຍັງ?
ຈ້ຳຢູ່ວ່າຖ່າຍວິດີໂອອະ ເອົາບໍ່ຖ່າຍ.
ເອົ້າ ໝູ່ລະມືດຽວເນາະ.
ຕາກ້ອງກັບແມ່ລູກອ່ອນເນາະ ແມ່ນ້ອງມົນແຄນນີ້ ເພິ່ນອຸ້ມນ້ອງຄູນທະວີຖ່າຍ.
ບໍ່ຈັກມົນແຄນ ບໍ່ຈັກຄູນທະວີ. ອະຈິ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 .
ແຊບອີ່ຫຼີ.
ສີມືຕົວເອງເພິ່ນມັນຍອງ ມັນຍອງ ມັນຍອງ.
ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ກິນນຳນະໄດ້ເຫີ.
ໄດ້ ໄດ້.
ມີແຕ່ແຊບໆ ແມ່ກັບລູກນ້ຳລາຍຢາກໄຫຼເລີຍໄດ໋ນີ້ເນາະ.
ເຮີ້ຍ ຍົວພີ່ນ້ອງ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວເບິ່ງອັນຕອນນັ້ນ ແມ່ນ້ອງແຄນຊິປ້ອນເນາະ ເຂົ້ານ້ອງອັນຄູນທະວີ ເພິ່ນຮ້ອງໃຫ້ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ມັນກໍໄດ້ 4 ເດືອນເນາະ.
ຫືມ
5 ແລ້ວບໍ?
ບໍ່ຈື່ລູກໄດ້ 5 ເດືອນ ຊິ 6 ແລ້ວພໍແຮງ.
ແນ່ນອນບໍ?
ມັນຄືບໍ່ເຫັນໜ້າບໍ? ຄັນຖ່າຍເຫັນໜ້າ ບໍ່ເຫັນພາເຂົ້າ ຖ່າຍໃສ່ກັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ມັນ 5 ແລ້ວບໍ?
ໂອ້ຍ
ຂ້ອຍຄືລືມແທ້ບໍ? ມອງເບີ.
ຢ່າມອງເບີ.
ເກີດວັນທີ 26 ແລ້ວເນາະ.
26 ເດືອນ 8.
ກັນ.
ຈຳໄມ່ໄດ້ເນາະ ບັກຫຳ.
ຈຳໄດ້ແລ້ວ ມັນເກີດລູກວັນທີ 26
ເດືອນ 8 ກໍມັນອັນພະຫັດ.
ວັນພະຫັດບໍ່ລູກ? ມື້ໄປຄອດນະເປັນຕາຫົວພີ່ນ້ອງ ໄປສຸກສາລາໜອງບົວ ໄປແລ້ວ ໝໍວ່າໃຫ້ຂຶ້ນໂຮງໝໍເມືອງປາກຊ່ອງ ຂຶ້ນໄປ ມື້ນັ້ນນະຝົນຕົກເນາະ ລົດຮຸນໄດບໍ່ມີອັນຫຼັງ ເອົາຜ້າຕັງມຸງ.
ແທ້ ມັນກໍຈະໄປກິນແລ້ວອີກເດ້.
ບ່າວແຂກກໍລຸ້ນແທບຕາຍວ່າຊິໄດ້ຜູ້ຍິງ ມາແລ້ວອອກມາເປັນຜູ້ຊາຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວແຂກກໍໄດ້ລູກສອງຄົນ ຜູ້ຊາຍໝົດເລີຍ. ຄືກັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງວ່າເຫັນຮູບອັນນ້ອງຄູນທະວີກັບມົນແຄນ?
ແກງຜັກກະເດົາ.
ແກງຜັກກະເດົາບໍ?
ພໍ່ເປັນຫຍັງ? ພໍ່ເປັນຫຍັງ?
ໄດ້ ປິດເລີຍ. ຜູ້ໃດມານີ້ນະ? ນ້ອງຕີ ສະບາຍດີເນຍນະ. ສະບາຍດີ ງາມຂະໜາດເດີ ນ້ອງຕີຂ້ອຍນີ້. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້?
ເຂົ້າ.
ເຂົ້າບໍ່? ວັນທິດກໍຊິເຂົ້າບໍ່? ຮະ? ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ໃສເກາະ? ບໍ່ ເອີ ຄູພາເຮັດບໍ່? ເອີ ເພິ່ນສະບາຍດີເປັນເດີພີ່ນ້ອງ. ລາວເຮັດງາມເດີນ້ອງຕີນີ້ນະ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ກິນເຂົ້າໂພດບໍ່? ແຊບບໍ່? ໄປໂຮງຮຽນນະເປັນແລ້ວບໍ່ໜັງສືນະ? ເປັນແລ້ວ. ເອີ. ມານອນພີ້ບໍ່ມື້ນີ້ນະຕິ? ຮະ? ນອນນາ. ເອີ ນອນນານະເຜົາຫຍັງ? ເພິ່ນຊິປ້ອນເຂົ້າກັນແລ້ວບາດນີ້ນະ ປ້ອນເຂົ້ານ້ອງຄູນທະວີ. ມີນ້ອງຕີມາເບິ່ງ ປ້າເຕົ້າຊິປ້ອນເຂົ້ານ້ອງ. ຮະ? ນອນບໍ່?
ຕີຊິນອນ.
ຕີແຕ່ນ້ອຍ ຍັງນ້ອຍກໍກິນເຂົ້າແບບນີ້ຢູ່ບໍ່ຕິ?
ກິນນ້ຳກ່ອນ. ເອົາມາ ມາ ມາ ມາ.
ເຂົ້ານະໃສ່ຫຍັງແດ່ນີ້ນະ? ຄືສີເຫຼືອງ. ຜັກທອງ ແລ້ວກໍໄຂ່ບໍ? ໝາກອຶ.
ໄຂ່ກັບນ້ຳ.
ຮະ?
ກັບໄຂ່ກັບນ້ຳ.
ກັບໃສ່ກັບນ້ຳນຳບໍ?
ແມ່ນກວ່າ.
ຢ້ານນ້ອງຄູນທະວີແຄ້ນບໍ? ໃສ່ກັບນ້ຳບໍ່ຕິ?
ຢາກຢູ່ບໍ່ອັນນີ້?
ກິນຄືບໍ່ຢາກກິນອີ່ຫຼີເນາະ. ເຮົາກໍຮຽນປ້ອນເຂົ້າ ແຕ່ກີ້ນະໝໍບໍ່ໃຫ້ກິນ ຍັງນ້ອຍຢ້ານທ້ອງອືດ.
ກິນໄດ້ ຢ້ານໝໍກິນໄດ້.
ຮະ?
ມັນກິນໄດ້ ຢ້ານໝໍນະ.
ເອີ
ເມີຍນະກິນໄດ້.
ເມີຍ ນ້ອງເມີຍເຈົ້ານະກິນໄດ້ແລ້ວບໍ? ກິນ ນ້ອງເພິ່ນນະນ້ອງເມີຍ ນ້ອງຂອງຕີນະແມ່ຍິງ ນ້ອງເມີຍລີ້ ອັນນີ້ນ້ອງຕີ. ແພງຢູ່ນ້ອງນະ ບໍ່ຕິ? ເອີ. ຮະ? ຜ້າຫົ່ມນ້ອງຫຼາຍບໍ? ງາມບໍ່ຜ້າຫົ່ມນ້ອງໂຕນະ?
ງາມ.
ໄປໃສບັດນີ້? ອ່ະ ສົບໃສ່
ໝວກມາແຕ່ໃສ?
ເອີຍ ເທ່ຂະໜາດ ນ້ອງຕີໃສ່ໝວກ. ເອົ້າ ບັດນີ້ຊິເຮັດຫຍັງບັດນີ້? ສົບວອມໃຫ້ປ້າເຕົ້າ.
ป้อนข้าวกะโพด <laughs> มีคนแต่งหน้าให้น้อง แม่น้องคูณทวีเนาะ ซบใส่หัว ติ
เฮ็ดเป็นเด้
อ พี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวสมเนสมควรเนาะ มื้อนี้น้องตีน่ะนบวับวับอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแขกแน่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ ขอขอบใจ